ผมเรียนย้ำมุ่นส่วนนะฮะรัฐมนูลพุทธศักราช2,560เขียนไว้เรื่องการจะแจกเงินเนี่ยนะจะกระทําได้ก็ต่อเมื่อประเทศเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่าวิกฤตเช่นโควิด -19 เขียนอยู่ในรัฐมนูลเลย สวัสดีครับพบกับผมเทสศักดิ์จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนะที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าววิหกนิวส์นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจก็คงจะเป็นเรื่องของการแจกเงินตอนนี้ประกาศแจกเงินกันเรียบร้อยแล้วนะครับแจกเงินกันแบ่งตั้งแต่วันที่25 26 27 28 29แล้วก็วันที่30ก็จะแบ่งเป็น3 4 5งวดนะครับการแจกเงินรอบนี้นะครับมีส่วนสําคัญเพราะว่าจะเป็นก้อนแรก ประมาณ1.2แสนล้านบาทมีผู้จะได้รับประมาณ14.2ล้านคนคนการกระตุ้นเศรษฐกิจปี2567ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคน,ะคนพิการโดยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมายคือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนไม่เกิน12.41ล้านรายและคนพิการจำนวนไม่เกิน2.15ล้านรายเป็นจำนวน1,000บาทต่อคน จะเริ่มทยอยจ่ายเงินตั้งแต่วันที่25กันยายนพศส5 6 7เป็นต้นไปโดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานติศนิกาธนาคารแห่งประเทศไทยและสภาพัฒได้เห็นชอบในหลักการและเป็นไปตามกฎหมายทุกประการโดยรายละเอียดกระทรวงการคลังจะถแถลงต่อไป ไม่มีการกดลิงก์ไม่มีการมาลงทะเบียนกับหน่วยงานของรัฐหากท่านได้ลงทะเบียนกับทางรัฐเรียบร้อยแล้วนะครับก็ขอให้เก็บแอปทางรัฐไว้เพราะว่าแอปทางรัฐเป็นสื่อกลางในการบริการประชาชนของรัฐในหลายๆมิตินะครับไม่ใช่เฉพาะแต่เรื่องนี้นะครับใน,ในขณะเดียวกันุ่มถัดมาเราก็ต้องบรรลุวัตถุประสบท้ข้อหนึ่งด้วยเช่นกันคือเรื่องของการวางรากฐ,ฐานเศรษฐกิจดิจิทัลเพราะฉะนั้นเรื่องของการเดินหน้าตัวแอปพลิเคชัน ที่จะเป็นดิจิตอลเลยจะมีคันมัำเป็นอ่าแต่เขาไปล้มประมูลแพลตฟอร์มไปแล้วมันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะว่ามันก็ตอนนี้ก็ไปคุยกันมาแล้วแล้วก็อยู่ในกรอบเวลาที่เขาจะดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็การนี้ทําไมถึงล้มอะคะผมไม่ผมไม่เกี่ยวผมไม่รู้ครับมคน้ไม่ได้เพราะว่าผมไม่ได้กํากับดูแลตรงนั้นใช้เวลานานนะ เสร็จสองเนี่ยที่ลงทะเบียนไปแล้ว36ล้านคนยังไงมันก็อยู่ฟีหน้าช่ไหมครับไม่เลยแน่คือปีประมาณปีมันเปิดกว้างๆ้ก่อนปีก็ประมาณหรือีหนาเอาชัดๆมันต้องปีเน่เอาชัดๆปีหน้าหรือปีก็ประมาณมันก็อยู่มันไม่นานขนาดนั้นมันไม่นานขนาดนั้นไม่ว่าเราเราเห็นภาพแล้วเราเห็นภาพแล้วว่ามันจะเสร็จเมื่อไหร่แต่เราก็อยากจะให้มันมีการทดสอบทำแซนกซ์ทำอะไรให้มันมั่นใจกระบวนการในกรณีที่จะต้องผูกพร้อมเพลง นะครับก็ยินดีครับพี่ประชาชนในกลุ่มที่เป็นกลุ่มสวัสดิการให้ความตื่นตัวแล้วก็มีการไปที่ธนาคารนะครับไปผูกพร้อมเพ์กันนะครับให้พร้อมนะครับหากใครยังตกหล,ล่นหรือกรณีที่บัญชีมีปัญหานั่นก็คือวันที่ถึงวันโอนวันที่25่สถึงสาแล้วโอนไปแล้วไม่ผ่านนะครับก็จะมีการโอนซ้ำหรือเรียกว่ารีทรายเนี่ยนะครับอีกจำนวนสครั้งนะครับครั้งแรกก็คือวันที่ 22ตุลาคมครั้งที่ส22พฤศจิกาและครั้งสุดท้ายวันที่22ธันวาคมหมายความว่าถ้าประชาชนอยู่ในกลุ่มที่จะต้องได้รับสิทธินี้แล้วท่านไม่สามารถไม่ได้รับเงินในช่วงดังกล่าว <c oughs> ก็จะมีการทดสอบทดลองอีก3ครั้งในการโอนให้เป็ดสองแก้วไหนอาหเึ่งให้แต่ก่อนนะครับติดต่อเ่องง่อีนไม่น,าน่าจะถัดครับ Um ถ้าเราเป็นช่วงเดือนไหนครับถ้าเริ่มเสร็จสองปีนะก็เราจะดูเรื่องต่อเนี่ยนะดูเรื่องตามต่อเรื่องเรื่องลองกับเรื่องนะดูว่าพร้อมกันว่าอันไหนดีที่สุดครับผมได้ประมาณไตรมาสหน้าหนครับเสร็จ่อนะครับก็ก็ก็เดี๋ยวเขาดูดูหลังจากนี้ไปดีกว่จะในปีนี้เลยไหมปีนี้ <substit uting> แล้วการจ่ายเงินาปสองรอบหรือรอบเดียวครับท่านสองก็อย่างที่ผมเรียนนะครับขอดูหนๆเรื่องเขาพร้อมกันันไม่มีกระเป๋าดิจิตอ l วอลเล็ขณะนี้เกิดความสับสนในเรื่องเป้าหมายและวิธีการของโครงการดิจิต a l วอลเล็การดำเนินการในปีงบประมาณปี67ที่จะแจกเงินสดภายในเดือนกันยายนนี้ให้กับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐของผู้มีรายได้น้อยและ ผู้ถือบัตรผู้พิการเป็นเงินสดไม่มีกระเป๋าดิจิตัลหรือดิจิตัลวอลเล็ตรองรับนั่นทำให้ต้องคิดต่อไปว่าง,ง,งบกลางเพื่อการค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจ1 8 7 7 0 0ล้านโครงการดิจิตัลวอลเล็ตในขณะนี้ถือว่ายกเลิกไปโดยพฤตินัยแล้วแม้ว่ายังไม่ได้มีการระบุเอาไว้ว่า ค่าใช้จ่ายในการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับมูมาลายจ่ายปี2 5 6พ1 8 7 7 0 0อล้านนั้นจะออกมาในรูปแบบไหนเรารู้สึกอย่างไงต่อแผ่นดินนี้ถามตัวเองสิครับว่าเราใช้ชีวิตอยู่บนอะไรบางคนอาจจะบอกว่าอยู่บนพื้นดินพื้นหินพื้นไม้พื้นปูสนามค้อกีสนามยญ้า เรากําลังใช้ชีวิตอยู่บนซากเข่าซากกระดูกซากความเสียสละของวบรรพชนในอดีตที่ยอมสละเลือดเนื้อ,ลอและชีวิตทับผมจะเป็นพื้นดินให้เราได้มีชีวิตอยู่อย่างทุกวันนี้ท่านรู้สึกยังไงต่อแผ่นดินนี้ครับอยากเสียสละใช่ไหมครับสิ่งที่ปิดกั้นความเสียสละของท่านคืออะไรครับความเห็นแก่ตัวใช่ไหมครับว,วันนี้เราทั้งหมดจะก้าวข้ามความเห็นแก่ตัวกัน ลองมาดูเลยครับว่าวันนี้บรรพชนฝากความรู้สึกอะไรไว้ให้กับทุกท่านครับอันอังขานสังขารของกูนี้บัดนี้ผ่านส0่ร้อยปหาไม่ไหมถึงตัวกูกายกูจะจากไปวิญญาณใสย,ยังอยู่คู่แผ่นดิน ก็แผ่นดินผืนนี้หรือไม่ใช่ที่กูสู้กู้ไว้ให้ลูกหลานปักนี้เหลนหลอนอยู่สุกมานอนจึงปราดบานยานยิ่ยุ่คู่พุกมึงกูสู้ผู้แผ่นดินไว้ให้อิสระนำคนไทยสู้ช,ชนะมิรู้สิน้นอนิธานรักไว้ซึ่งแผ่นดินมิหลานเลือนลืมสิน้นแม้สิ้นตายแผ่นดินผืนน,น,นนี้มีความศักดิ์สิทธ มันผู้ใดคิดมุ่งหลายต้องตายสิ่งเหตุกพรปูผู้กอบกู้ผู้แผ่นดินยังดูแลตราสิ้นชั่วกระนานกุงสีเคยคุ้กสีที่สีเลือกแผ่นดินเคยลุกเดือดเลือดโลมไหลแต่ไทยต้องคงนามความเป็นไทยแม้ไม่มีไทยวิญญาณูจะสู้เองขอลูกหลานไทยอย่าเหลืองไหลาย,ยามไหลสึก จงสำนึกคุณกษัตริย์ท่า,าศาสนากูองดังกำดาปราบชิวจึงรักษาสืบวานแผ่นดินไทยตลอดชนชีพกูต้องสู้รบมึงแสน,สนทหารกูสู้ถวายละเลงเลือดหลังลิงจนสิ้นก่อยให้มึงได้อยู่เย็นเช่นทุกวันกูเอาชี ห่วงห่วงชาติตูอยู่บนสวรรค์มึงคิดอ่านใจอยู่กูรู้ทันคิดสร้างสรรหรือคิดการผ่านทัเบียนทำรักพัดดีพรีต่อชาติมึงจะคลาดแค้วไทยได้ไหนสิถ้ามึงชัวง่วเลวร้ายถอายชาติกินมึงจะสิ้นชีพมวยปริดากู ซึ่งรัฐบาลเขาก็ยืนยันนะครับปวงอิงออกมายืนยันผ่านมาติครับดุยีเรียบร้อยบอกว่าเงินผ่านรอบนี้ไม่ผิดกฎหมายถูกต้องตามกฎหมายทุกประการนะครับและการถูกต้องตามกฎหมายทุกประการเขาจะยืนยันแจกตามกระบวนการนะครับส่วนคนอื่นๆนอกจากคนจนนะฮะหรือว่าคนอ้างว่าเป็นคนเปราะบางนะฮะปรากฏว่าจะได้รับชุดแรกส่วนที่เหลือเนี่ย ยังไม่มีกําหนดชัดเจนนะฮะส่วนที่ปราศัยหาเสียงเรื่องด i จิตอลวอ l เล็ตอนนี้ไม่ทำดิจิตอ a l อลเล็ตละเอามาแจกแทน <P an> ผมเรียนย้ำมุนส่วนนะฮะรัฐมนูลพุทธศักราช2,560เขียนไว้เรื่องการจะแจกเงินเนี่ยนจะกระทำได้ก็ต่อเมื่อประเทศเผชิญกับสภาวะที่เรียกว่าวิกฤตเช่นโควิด19เขียนอยู่ในรัฐมนูลเลย ในครั้ที่ผ่านมาคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้มีการตั้งคณะกรรมการและมีการออกประกาศเตือนอย่างน้อย 2- 3ถึงครั้งและแต่แหลงยืนยันว่าและออกเป็นสมุดขึ้นมาเลยนะครับว่าเรื่องการแจกเงินดิจิตอลการแจกเงินนั้นนะฮะเข้าข่ายองค์ประกอบ3ประการ 1. นเข้าข่ายเรื่องของการกระทำความผิดรัฐธรรมนูญ 2. พระราชบัญญัติวินัยการเงินการกลัง 3. พรบรเงินตรานะครับสามประการเนี่ยคือเบสิกเลยผิดแน่นอนถ้าไม่ทำดีต้อนก็ผิด2อประการแต่การแจกเงินเป็น5้าระยะเนี่ยถ้าผู้เป็นกรรมนะฮะก็ครั้งละกรรมซึ่งคนที่แจกเงินนะฮะมันก็ไม่ต่างอะไรจากคดีจำนำข้าวนะครับนั่นหมายความว่ากรรมก็คือการกระทำอ่ะทำกี่ครั้งอ่นะฮะ ทำกี่ครั้งก็ต้องรับผิดชอบไปตามนั้นนะแจกไปห้ารอบก็ต้องรับผิดชอบห้ารอบแจกสิบรอบก็ต้องรับผิดชอบสิบรอบผู้เขียนตําบลเนี่ยมีเจตนารมสําคัญคเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะเชน่นนี้ที่นักการเมืองพรรคการเมืองเอาเงินของประชาชนภาษีของประชาชนมาแจกแล้วบอกว่าเป็นภาษีของตัวเองเป็นเงินของตัวเองนะครับเพราะเคยเหตุเกิดเหตุการณ์แบบนี้มาแล้วในยุคทักษิณชินวัตรในยุคที่เรียกว่าประชานิยมหรือทักษิโมนิก ทักซิโนโมินั่นเองทําให้สภาวะเศรษฐกิจของประเทศได้รับความเสียหายคนไทยต้องเป็นหนี้ซ้ําแล้วซ้ําอีกซ้ําแล้วซ้ําอีกต่อมาก็มีเรื่องของจํานําข้าวนะครับคราวนี้ก็เอาเงินมาแจกแน่นอนนะถ้ามีการกระทำความผิดขึ้นมาปปชชี้มืองความผิดนะฮะผู้ที่จะต้องรับผิดชอบก็ใครเกี่ยวข้องรับผิดชอบหมดนะครับรับผิดชอบยังไงบ้างรับผิดชอบทั้งคดีอาญา และรับผิดชอบทั้งคดีแพ่งความเสียหายที่เกิดขึ้นทั้งหมดต้องรับผิดชอบด้วยส่วนประชาชนจะทำยังไงก็ต้องไปลงทะเบียนรับไหมนะฮะผมเรียนว่าใครอยากลงไปลงเลยนะครับใครอยากลงไปลงเลยลตอนนี้เขาบอกว่าจะไม่ต้องใช้แอปแล้วจะได้อย่างางีอาง้อ่ะละใครอยากลงก็ไปลงเลยนะเป็นวิธีของเขาแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นตอนนี้ก็คือว่าจริยธรรมขาดไหมนะครับเพราะ การประสายหาเสียงของพรรคเพื่อไทยประสายหาเสียงว่าจะใช้เงินทีตน่ต้นแต่ตอนนี้เอาเงินมาแจกเห็นไหมผิดวรตถุประสงค์ละขัดต่อริยธรรมตามรัฐธรรมนูญละตอนนี้เขาจะทำางไางทราบไหมฮะโอ้ยเขาจะไปยกเลิอกรัฐธรร,ร,รมนูญนะครับที่ให้นักการเมืองมีจริยธรรมเขาจะไปยกเลิอกรัฐธรรมนูญเรื่องของบุคคลภายนอกครอบงำพรรคก,ก,การเมืองนะครับซึ่งอนุทินก็เอาด้วยอนุทินก็ดูแลสอววด้วย ฝั่งสสก็เอาด้วยสสก็ได้สวก,ก็ได้นะครับนั่นหมายความว่าการแก้ทับนบที่เขาเชื่อว่าจะสามารถแก้ได้แท่ในทางกลับกันงานนี้มีเรื่องแน่นอนขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเต้ศักดิ์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ

คว่หมูย่ายแผ่นดินเินทานฟ้ามาประทานฝนโปรยชุ่มช่ำฟ้าภาหวานดำผลผลได้กินฟ้าเดินติดดินรักมวลหมู่ชนฟ้ามีเมตตาห่วงปวงประชาฟ้าคอยห่วงหน้าทรนผู้คนฟ้าพาาจนผ่านพ้นโอยภัย ปันแบ่งไปนำใจเลิศทนแผ่นดินนี้รัชกาลที่สิบให้สัญญาพ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชันไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชาพ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ ฟ้าฟันฟ้าไพ่ไม่เคยไหว,หวัน,หวหวนฟ้าสรงผูกพันไพ่ฟ้าชาวไทยฟ้าสรงสูกใจถ้าไทยร่เยมเยน ให้ส,สัญญา <P ew> er <ker> พ่อผู้มีพลไม่ทิ้งประชาชนของพระองค์ราชนันไม่ทิ้ง, <P ew> er <ker> งประชาชนของพระองค์ราชันฟ้าทรงปกครองแผ่นดินไทยไว้ฟ้าปันฟาไัยไม่เคยไว้ไวห <P ew> er <ker> วไห<ว>ไหวไหวไหไหวไหวหวไหวาวไว ฟ้าทรงสุขใจเธอไทยร่มเย็น